มีการ เรียกรับอะไรไหมคะ เพื่อให้
มีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอนแต่ว่าระบุได้ผมระบุได้เป็นเจ้าที่กรมปศุสัตว์พอเขาบอกว่าเป็นเนื้อสุกรเนี่ยเราก็ทักท้วงทันทีว่ามันไม่ใช่เนื้อสุกรมันเป็นมันหมูแล้วทางเจ้าหน้าที่ของกองสารวัตรและกักกันเนี่ยซึ่งเป็นผู้อนุมัติเนี่ยก็ทำหนังสือขอโทษบริษัทมาด้วยว่าอ๋อเป็นการเข้าใจผิดของทางเจ้าหน้าที่ที่ด่านชลบุรีอันนี้เราเตรียมที่จะเอาไปยื่นศาลอยู่แล้วนะครับเราจะให้ ศาลท่านเห็นถึงกระบวนการกลั่นแกล้งนะครับใช้คำนี้ดีกว่าคุณไม่ได้บอกผมล่วงหน้าแล้วไม่ได้บอกผมเลย ผมก็จัดการ เรียกได้ฟ้องแหลกนะฮะฟ้องทุกหน่วยงานเราเรียกค่าเสียหายไปที่ศาลปกครองกลางเนี่ยในจำนวน38ตู้เนี่ย246ล้านบาทแต่จริงๆตอนนี้เรายังไม่รู้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
เรื่องของหมูเถื่อนค่ะ ณ ขณะนี้ก็เดินทางมาจนถึงหนึ่งประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือคลิปเสียงหลุดค่ะ แน่นอนว่าคนในคลิปนะคะ คือการเจรจาระหว่างคุณไทยกร โพธิ์สุวรรณกับบุคคลที่เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตามที่คุณไทยกรได้มีการกล่าวอ้าง เนื้อหาสาระก็คือเป็นการเจรจาเพื่อให้มีการช่วยเหลือทางกฎหมายละค่ะ เนื่องจากบริษัทที่นำเข้าหมูเข้ามาเพื่อที่จะส่งต่อไปจำหน่ายยังประเทศสปป.ลาว แต่ถูกยึดอายัดเอาไว้นะคะ แล้วก็ถูกหางเลขไปด้วยว่าเป็นหนึ่งในบริษัทชิปปิ้งที่มีการนำเข้าหมูเถื่อนจำนวน 38 ตู้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมานี้ค่ะ ทางบริษัทเจ้าตัวนะคะ ก็คือบริษัทศิขัณทินเทรดดิ้งจำกัด แล้วก็อีกหนึ่งบริษัทเนี่ยนะคะ ยืนยันค่ะว่าการนำเข้าเนื้อสุกรเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนั้นเข้ามาโดยถูกต้องค่ะ และไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะนำมาจำหน่ายภายในประเทศแต่อย่างใด แต่ธุรกิจของเขาเนี่ยจะส่งออกไปจำหน่ายยังประเทศสปป.ลาว แต่ถูกกลั่นแกล้งค่ะ ถูกกรมปศุสัตว์เนี่ยไม่ออกหนังสือในการเคลื่อนย้ายซากสัตว์ให้ นี่คือที่มาที่ทำให้คุณไทยกร โพธิ์สุวรรณเข้ามาเป็นตัวกลางในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องนี้วันนี้พิเศษค่ะ เราจะมาเปิดอกเปิดใจกรรมการผู้มีอำนาจลงนามใน 2 บริษัทต้นเรื่องนะคะ นั่นก็คือบริษัทศิขัณทินเทรดดิ้งจำกัด และบริษัท สมายล์ ท็อป เค เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดค่ะ เราจะไปพูดคุยกับกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ก็คือคุณบริบูรณ์ ลออปักษิณถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบริบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้ให้เกียรติกับฐานเศรษฐกิจที่จะขอเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาอะไรต้นเรื่องเนี่ย ตอนนี้มาจากเรื่องของการที่มีคลิปเสียงหลุดเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นกระแสมาก แต่วันนี้ขอคุยกับกรรมการผู้มีอำนาจลงนามเลย คือกรณีที่มีคลิปเสียงหลุดโดยคุณไทยกรเนี่ย บริษัทที่คุณไทยกร ไปช่วยเจรจาให้เนี่ย ในเรื่องของหมู 38 ตู้ คือหมูของบริษัทของคุณบริบูรณ์ถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ผมกับพี่ไทยกรเนี่ยรู้จักกันนะครับแล้วก็ผมมักจะไป ปรับทุกข์เรื่องความทุกข์ร้อนของผมเนี่ยอยู่เสมอนะครับ ส่วนเรื่องที่พี่ไทยกรไปคุยกับคุณธนดลเนี่ยผมไม่ทราบ อันนี้ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ได้ยินคลิปเสียงเข้าใจว่าพร้อมๆกับ นักข่าวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ จะคุยกับพี่ไทยกรว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นอันดับแรก ทางคุณบริบูรณ์เนี่ยไม่ได้เป็นคนไปบอกให้คุณไทยกรหาช่องทางช่วยเหลือทางกฎหมายให้หน่อยในการเอาหมู38ตู้ออกมาจากท่าเรือแหลมฉบังถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
แต่เป็นการระบายทุกข์ระบายสุขกันแล้วก็เป็นคลิปที่ออกมาดังกล่าวโดยที่ไม่ได้เป็นการร้องขอจากคุณบริบูรณ์เนาะ
ครับครับ
เอาล่ะ ทีนี้เข้าเรื่องกันหน่อยค่ะ ต้นสายปลายเหตุที่มาเนี่ยของการประกอบธุรกิจของคุณบริบูรณ์เนี่ยที่บอกว่าเป็นการนำเข้าหมูเพื่อที่จะส่งต่อไปขายที่สปป.ลาว รูปแบบเป็นอย่างไรคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ผมขออนุญาต เรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ของผมเนี่ยมีอยู่2บริษัท นะครับ สองบริษัทเนี่ยก็จะมีบริษัทศิขัณทิน เทรดดิ้งซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะ นำสินค้า ไปขายที่ จริงๆจริงๆเนี่ย ผมอาจจะตื่นเต้นไปนิดนึง ผมก็เลยพูดไปเฉพาะที่ลาว เพราะจริงๆผมมีบริษัทอยู่ที่กัมพูชาด้วย นะครับ ก็ ตั้งใจที่จะ ไปจำหน่ายที่กัมพูชากับประเทศลาว แต่วันที่ผมไป DSI เนี่ย ผมอาจจะประมาท ตื่นเต้นก็เลยพูดไปเฉพาะประเทศลาวนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ด้วยความที่บริษัทศิขัณทินเนี่ย เรามีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง นะครับ ทางฝ่ายกฎหมายของผมเนี่ยก็ พยายามเน้นย้ำว่า หลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์ให้มากที่สุด เพราะว่าคำสัมภาษณ์ของผมเนี่ย บางครั้งอาจจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ถูกฟ้องเอง นะครับ แล้วก็อาจจะไปสุ่มเสี่ยงกับ การละเมิดอำนาจศาล โดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็เลยถ้าเป็นไปได้ก็เลยขอจะยังไม่พูดถึงบริษัทนี้นะครับ ทีนี้มันมีอยู่บริษัทหนึ่งชื่อบริษัทสมายท็อปเค บริษัทเนี้ยเรานำเข้ามันหมู นะครับ แล้วก็กำลังจะยื่นฟ้องศาลปกครอง ใน สัปดาห์หน้านะครับ สาเหตุที่ยังไม่ยื่นฟ้องเนี่ย พอดีเราได้มีการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมไปกับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการ แล้วเราก็ได้หนังสือมาว่าเหมือนท่านให้ความยุติธรรมกับเรานะครับ เราก็เลย ยังชะลอการที่จะไปยื่นฟ้องศาลก่อน จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ทราบว่า สินค้าของบริษัทถูกทำลายไปแล้ว เราก็คงต้องเรียกค่าเสียหายจากทางศาลปกครองก่อนประมาณนั้นครับผม
ทีนี้คุณบริบูรณ์คะ38 ตู้เนี่ยที่ว่าอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยใน38ตู้นั้น เป็นแยกเป็น2บริษัทถูกต้องไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็นของบริษัทเดียวของชื่อบริษัทศิขัณทินครับ ครับ
ของในส่วนของ ชิ้นส่วนหมู ของศิขัณทินเนี่ยยังไม่ได้ถูกเอาไปทำลาย
ทำลายหมดแล้วครับ
อ๋อศิขัณทินก็โดนทำลายไปแล้วแล้วก็ของ
ครับ
สมายท็อปเคก็โดนทำลายไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าจะตัวสินค้าเนี่ยต่างกันของสมายท็อปเคเนี่ยจะเป็นมันหมู
ใช่ครับเป็นอย่างผมกราบเรียนอย่างนี้ครับ ตัวของศิขัณทินเนี่ยเป็นเนื้อหมูนะครับส่วนและมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งออก นะครับ แต่ในส่วนของมันสุกรแช่แข็งเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อการนำเข้านะครับซึ่งบริษัทก็นำเข้าอยู่มาเป็น ระยะระยะนะครับแล้วก็นำสินค้าตรงนี้เป็นสินค้าที่นำเข้ามา ได้เป็นปกติอยู่แล้ว
ทีนี้เรียนถามคุณบริบูรณ์ต่อว่า ในเมื่อเป็นในส่วนของ มันหมูมันสุกรเนี่ยนะคะทำไมถึงได้โดนนำไปทำลายด้วยในเมื่อจริงๆแล้วถ้าเรามาดูการกวาดล้างในเรื่องของหมูเถื่อนตอนเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของเครื่องในหมูหรือว่าเนื้อหมู มันหมูเนี่ยเราไม่ได้เห็นปรากฏในข่าวพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
เรื่องนี้ผมก็ต้องถามกรมปศุสัตว์ว่าทำไมเขาถึงเอาของผมไปรวมมากกว่านะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาเอาไปรวม นะครับ ประมาณนี้ครับ
ของสมายท็อปเคที่ถูกทำลายไปแล้วแล้วเป็นมันหมูเนี่ย กี่ตู้คะ
สองตู้ครับผม
มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะพี่ขอถามฝ่ายบัญชีนะเอ๊ะสองตู้มันเท่าไหร่ ตู้หนึ่งประมาณ ตีว่า2 ล้านแล้วกันตู้ละล้านตีว่าตู้ละล้านนะ
ก็ตู้ละล้าน2ตู้ก็คือ2ล้านอันนี้เฉพาะในส่วนของสมายท็อปเคที่เป็นมันหมู
ใช่ครับ
แต่อีก38ตู้ที่เป็นของศิขัณทินเนี่ยคุณบริบูรณ์กำลังเล่าให้เราฟังว่าถูกทำลายไปหมดแล้วเช่นเดียวกันเหรอคะหรือว่าอยู่
ใช่ครับ
กัน
ทำลายหมดแล้วสินค้า ตัวนี้ถูกทำลายไปหมดแล้วครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นว่าถูกทำลายไปแล้วเนี่ยก็จริงๆไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่คุณไทกรจะต้องไปหาช่องทางอะไรเพื่อให้มีการ สามารถนำสินค้า38ตู้ส่งออกไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านได้ สิคะ
เอ้ยอันนี้ต้องถามที่รายการเพราะว่าลำดับเหตุการณ์อันนี้มันน่าจะเกิดขึ้นก่อนหลังยังไงผมไม่ทราบนะครับ มันอาจจะมีการอัดไว้นานแล้วอัดเสียงไว้นานแล้วแล้วเพิ่งมาปล่อยหรือว่าเพิ่งปล่อยเมื่อหรือเพิ่งคุยกันเมื่อวันสองวันอันนี้ต้องไปถาม คุณไทยกรเอานะครับ
ทีนี้ถามคุณบริบูรณ์ต่อว่าการที่สินค้าของทั้งสองบริษัทเนี่ยถูกยึดอายัดไว้แล้วก็เคลื่อนย้ายไม่ได้จากท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรคะ
ของบริษัทศิขัณทินผมขออนุญาตยัง ไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ายังอยู่อย่างที่ผมมีความจำเป็นนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตพูดถึงบริษัทสมายท็อปเค นะครับ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่า ผมเนี่ยมีการนำเข้ามันสุกรมา ปีที่แล้วก็มีการนำเข้านะครับ เพลินตู้เนี่ยเรามีการสั่งซื้อ2ตู้ แต่พอเรามาดูหลังจากก่อนเรือเข้าเนี่ยเราเห็นว่าเรือเนี่ยมันมีการมาถ่ายลำที่ประเทศออสเตรเลีย นะครับ แล้วก็เขาก็ขอให้เราเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน สายค่าใช้จ่ายการเปลี่ยน ตู้เนี่ยเพิ่มขึ้น ซึ่งเราก็มองว่ามันผิดเงื่อนไข เพราะเรามันควรจะมาตรงจากเนเธอร์แลนด์ตั้งแต่ต้น แต่ว่ามีการไปเปลี่ยนถ่ายลำ คือเขาคงจะซื้อ freight ถูกนะฮะ ก็เลยมีการไปถ่ายลำมันก็เลยเสียเวลา แล้วก็มาถึงที่สุดจะมาเก็บเงินกับเรา เราก็เลยไม่เอาดีกว่า พอหลังจากที่ไม่เอาปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว ผู้ขายบอกว่ามีคนที่จะซื้อ ที่ประเทศไทย ผมบอกงั้นขายไปเลยแล้วกัน เราก็ไม่เอาแล้วแหละนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปติดต่อตามเรื่องต่อ นะครับ จนในที่สุดเนี่ย ผมได้รับหนังสือของ กรมศุลกากรว่า สินค้า2ตู้เนี่ย เป็นสินค้าที่ มัน จะต้องไปสำรวจหรือว่าเป็นของตกค้าง ผมก็เอ้าตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันเรายกเลิกไปแล้วทำไมยังเป็นชื่อเราอยู่ ผมก็ถามที่ต่างประเทศเขาก็บอกว่าอ๋อเนื่องจากคนซื้อคนใหม่เนี่ยไม่จ่ายตังค์เขาก็เลยขอให้ผมเนี่ยช่วยซื้อ2ตู้นี้ได้ไหม นะครับผมบอกได้ถ้าอย่างนั้นได้เพราะว่ามันสุกรเนี่ยมันสามารถนำเข้าได้อยู่แล้ว ผมก็ไปจัดการดำเนินการขออนุญาตนำเข้ากับกรมปศุสัตว์ทีนี้กรมปศุสัตว์เขาก็บอกว่าสินค้าเนี่ยมันมาจาก ออสเตรเลียไม่ได้อนุญาตให้นำเข้าเพราะว่าออสเตรเลียมีการใช้สารเร่งเนื้อแดงผมก็ เรียนเจ้าหน้าที่ว่า สินค้าเนี่ยมันเป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์มันสามารถนำเข้าได้อยู่แล้ว ถ้าเปิดตู้สินค้ามาแล้วเป็นสินค้าของออสเตรเลียเนี่ย ก็ยึดไปทำลายทิ้งได้เลยผมไม่ติดใจ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของเนเธอร์แลนด์นะครับ หลังจากที่เรายื่นไปเนี่ย เรายื่นในระบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งเอกสารให้ที่หลังนะครับว่าเรายื่นไปวันไหน เรายื่นไปชัดเจนครับว่าเป็นมันสุกรนะครับที่น่าตกใจก็คือว่า เจ้าที่ของกรมปศุสัตว์เนี่ย ไปเปลี่ยนสินค้าผมจากมันหมูเป็นเนื้อหมูว่าเป็นผมนำเนื้อหมูเข้ามา ทางกองสารวัตรและกักกันเนี่ยก็ทำหนังสือว่าไม่อนุญาตให้นำเข้าเนื้อหมู ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมขอนำเข้ามันหมูนะไม่ใช่ขอนำเข้าเนื้อหมูเขาก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วเขาบอกว่าขอโทษทีเขาได้ข้อมูลผิดประมาณนี้ครับก็ทำให้สาเหตุแล้วก็จะอ้างสารพัด เหตุ อ้างสารพัดทุกอย่างที่จะไม่ให้ผมนำเข้าได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาจะมากีดกันอะไรกันขนาดนั้นนะครับ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ยอมรับเองว่าเอ้าลงข้อมูลผิดจากมันหมูไปเป็นเนื้อหมูรู้แล้วว่าลงผิดเขาแก้กลับไปให้เราไหมคะ
ก็จะมีเหตุผลใหม่เพิ่มขึ้น นะฮะว่าอ๋อ มันตอนนี้มันเป็นคดีพิเศษไปแล้ว ก็อนุญาตให้นำเข้า ก็คือ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าไม่ว่าเราจะมีเหตุผลไหนไปเนี่ยมันจะมีเหตุผลใหม่มาหักล้างเหตุผลของผู้ประกอบการอยู่ก็ถ้ามีธงไม่ให้นำเข้าเนี่ยเขาก็จะ มีสารพัดเหตุผลที่จะ ไม่ให้เอาเข้านะครับผม
เรียนถามคุณบริบูรณ์ตรงๆแบบนี้ว่า มีการ เรียกรับอะไรไหมคะเพื่อให้
มีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอนแต่ว่าเรื่องเนี้ยมัน ผมต้องขออนุญาตนิดนึงว่าผมเพื่อนผมติดตามข่าวนะ ติดตามข่าวแล้วก็เห็นมีทาง DSI ท่านบอกว่าจะมีการเรียก บริษัทเข้าไปชี้แจงผมก็ขออนุญาตเก็บตรงนี้ไว้ แจ้งต่อพนักงานสอบสวน
แล้วก็ในการแถลงของ DSI ครั้งนั้นเนี่ยมีการระบุถึงจะมีการเรียกข้าราชการประมาณ10รายเข้ามาชี้แจงด้วย ใน10รายนั้นเนี่ยมีคู่กรณีหรือว่ามีบุคคลที่เรียกรับอะไรจากทางบริษัทของคุณบริบูรณ์อยู่ด้วยไหมคะทราบไหมคะ
ผมไม่ทราบเพราะว่าผมยังไม่ทราบเลยว่า10ท่านนั้นเป็นใคร
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมว่า ไม่ระบุนะคะว่าเป็นหน่วยงานไหน เรียกรับอะไร แต่
ระบุได้ครับระบุได้ระบุได้ผมระบุได้เป็นเจ้าที่กรมปศุสัตว์
เขาเรียกยังไงคะเล่าได้ไหมพี่บริบูรณ์
ตรงนี้ผมขออนุญาตก่อนเพราะว่า ตรงนี้ส่วนนี้ผม มันต้องไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายนิดนึงก่อนนะผมขออนุญาตจริงๆเพราะว่า ตอนนี้ผมก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าอะไรที่อาจจะหลุดพลาดพลั้งเผลอมันก็อาจจะเป็นปัญหากับผมเองได้
แต่ยืนยันว่าสินค้าที่นำเข้ามาแล้วก็เป็นชื่อของ2บริษัทของพี่บริบูรณ์เนี่ยแล้วอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังนั้นเนี่ยนำเข้ามาโดยถูกกฎหมาย แล้วก็ได้มีกระบวนการในการเปลี่ยนเอกสารและตามมาด้วยการเรียกรับเงินจากเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์
ใช่ครับ
ซึ่ง พี่บริบูรณ์ไม่จ่าย
ไม่จ่ายแน่นอน
เคยจ่ายมาก่อนไหมคะ
ผมโดยปกติผมจะให้ทางชิปปิ้งเป็นผู้ไปดำเนินการนะครับแต่ในส่วนของผมก็อาจจะมีแค่ เขาเรียกว่า เอาอย่างนี้ผมใช้คำนี้ดีกว่า กับกรมปศุสัตว์เนี่ยเราทำมาค้าขายกันมา ต่อเนื่องนะครับเป็นผมนำค้าขายพวกซากสัตว์เนี่ยมาเป็น10 ปี 20 ปีเรามีความคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเพิ่งจะมามียุคนี้ที่อาจจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจ กับการที่ผมไปยื่นฟ้องหรืออะไรต่างๆประมาณนี้ครับผม
คือพูดง่ายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งกัน
ใช่ครับ เราจะเห็นถึงความผิดปกติของเอกสารนะครับว่าเอ๊ะทำไมเรายื่นเป็นมันหมูซึ่งเป็นระบบ e-movement นะฮะหมายถึงว่าเรายื่นออนไลน์นะครับแต่เขาไปเปลี่ยนสินค้าเราเป็นเนื้อหมูเพื่อต้องการไม่ให้เราเข้าประเทศนะฮะ ลองคิดดูว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้ามันไม่ใช่การกลั่นแกล้งนี่มันเป็นเพราะอะไรฮะ
ถ้าฉะนั้นหมายความว่าหลักฐานในการยื่นทางระบบออนไลน์ว่าเป็นมันหมู แล้วก็มีการพิสูจแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยตัวเอกสารถูกเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูตรงนี้มีหลักฐานมายันกันถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ
ซึ่งการยื่นออนไลน์เนี่ยพี่บริบูรณ์คะเรายื่นว่าเป็นมันหมู และมีการยืนยันแล้วว่าเป็นมันหมูจริงๆอยู่ในกระบวนการแล้วเสร็จแล้วด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นเพียงแค่เรายื่นเข้าไปต้องรอการยืนยันกลับมาอีกทีหนึ่ง
เรายื่นเข้าไปเนี่ยพอเขาบอกว่าเป็นเนื้อสุกรเนี่ยเราก็ทักท้วงทันทีว่ามันไม่ใช่เนื้อสุกรมันเป็นมันหมูนะครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ของกองสารวัตรและกักกันเนี่ยซึ่งเป็นผู้อนุมัติเนี่ยก็ทำหนังสือขอโทษบริษัทมาด้วยว่าอ๋อเป็นการเข้าใจผิดของทางเจ้าหน้าที่ที่ด่านชลบุรีซึ่งผมมองเห็นว่ามันไม่มีความ มันเป็นสิ่งที่ฟังไม่ขึ้น คือผมยื่นไปด้วยออนไลน์เนี่ยนะครับแล้วคุณไปบอกว่ามันเป็นเนื้อหมูที่หลังเนี่ยมัน ฟังไม่ขึ้นนะครับ
ซึ่งเอกสารขอโทษ เอกสารระบุว่าเข้าใจผิดใดๆเนี่ย มีเก็บเอาไว้อยู่ที่คุณบริบูรณ์แล้วเรียบร้อย
มีครับมีครับอันนี้เราเตรียมที่จะ เอาไปยื่นศาลอยู่แล้วนะครับเราจะให้ ศาลท่านเห็นถึงกระบวนการการ กลั่นแกล้งนะครับใช้คำนี้ดีกว่า
พี่บริบูรณ์ค่ะ พี่บริบูรณ์เล่าว่าก็มีการทำมาค้าขายในเรื่องของการนำเข้าสุกรนะบางทีใช้ว่าซากสุกรบางทีประชาชนก็จะอาจจะฟังงงๆอ่ะสุกรเนื้อหมูอะไรต่างๆเนี่ย
หมู
เป็น10 ปีแล้ว แล้วก็ต้องมีการประสานงานร่วมกันกับปศุสัตว์อยู่แล้วทำมาโดยตลอดไม่เคยมีปัญหา แต่คาดว่าครั้งนี้มีปัญหาเกิดจากความเจ็บช้ำน้ำใจ พอยตรงนี้เรียนถามพี่บริบูรณ์หน่อยว่า มันมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิม หรือว่าพี่บริบูรณ์เข้าไปเป็นส่วนอะไรของเขาในความเจ็บช้ำน้ำใจเหรอคะ
ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ เมื่อประมาณปี62เนี่ย เอา ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ปี60เนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยน กฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายของกรมศุลกากรนะครับชื่อว่ามาตรา152มาตรา152นี้ กำหนดไว้ว่าเขตปลอดอากรที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ จะไม่ต้องขอใบอนุญาตจากหน่วยงานใดในการนำเข้า ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาออกกฎหมายมาเนี่ยเพื่อต้องการจะเอาใจทางอาลีบาบา นะฮะเพราะว่าอาลีบาบาเนี่ยมองเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยเนี่ย ถ้าไปดูในแผนที่อาเซียนเนี่ยประเทศไทยจะอยู่ศูนย์กลาง ใต้เราจดมาเลเซียขวามือเราจดกัมพูชา ลาวนะครับเหนือขึ้นไปเราจดพม่า ทางด้านซ้ายก็ติดพม่าเพราะฉะนั้นศักยภาพของประเทศไทยคือประเทศที่ มีความเป็นศูนย์กลางของอาเซียนอยู่แล้ว นะครับแต่ทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าผมนำเข้าสินค้ามาจาก สมัยก่อนเนี่ยผมจะนำเข้าเก้าอี้นวด ไปขายที่ประเทศลาว หรือไปขายที่กัมพูชาเนี่ยน้องทราบไหมครับว่าผมต้องไปขออนุญาตอย.นะครับหรือแม้กระทั่งหลอดไฟเนี่ยผมต้องไปขอมก.ถึงแม้ผมจะไปขายที่ประเทศ เพื่อนบ้านนะ เพราะเราเรียกตรงนั้นว่าเป็นการนำเข้าเสมือนจริง เพราะต้องขออนุญาตนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยทางรัฐบาลเห็นว่าไอ้การอย่างเนี้ยการทำอย่างเนี้ยอาลีบาบาเขาบอกว่าไม่คุ้มหรอก ผมเอายามตัวหนึ่งมาผมไปขออย.แล้วผมไปลูกค้าอาจจะสั่งผมแค่ครั้งเดียว ผมทำไม่ได้หรอก นะครับ ทางรัฐบาลไทยในสมัยนั้นเนี่ยก็เลยทำการยกเว้นใบอนุญาตทั้งหมด ที่เฉพาะเขตปลอดอากรนะครับ ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับ แล้วจะต้องส่งออกเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าขายในประเทศนะถ้าขายในประเทศต้องใช้เงื่อนไขเดิมปรากฏว่าสินค้าประเภทซากสัตว์เนี่ยมันมีกฎกระทรวงหรือระเบียบอยู่ตัวหนึ่งว่าสินค้าที่นำผ่านจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โลละ2 บาท2 บาทเนี่ยก็คือ1ตู้ 27,000 กิโลผมจะต้องจ่ายอยู่ประมาณ 54,000 ถ้าผมเอาหมูไปขายที่ลาวเนี่ยผมต้องจ่ายค่าธรรมเนียมกรมปศุสัตว์ซึ่งมีใบเสร็จถูกต้องนะฮะ 54,000 บาทแต่ผมเห็นว่าในเมื่อกฎหมายฉบับนี้มันเปิดช่องไม่ให้ผมใช้ใบอนุญาตผมก็ไม่ต้องมาจ่าย 54,000 ต้นทุนในการค่าใช้จ่ายผมถูกลงกำไรผมมากขึ้นผมก็จัดการไปใช้ สิทธิ์ของผมซึ่งถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ จนมากระทั่งประมาณปี61เนี่ย ปี61เนี่ยทางกรมปศุสัตว์เนี่ย ก็ทำหนังสือถึงคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยบอกว่าเฮ้ยสินค้าประเภทซากสัตว์เนี่ยควรจะต้องมีใบอนุญาตนะ จะให้ผมร่อนไปร่อนมาไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมันไม่ถูกว่าอาจจะมีเชื้อโรคด้วยนะครับก็ต่อมาความเห็นของกฤษฎีกาก็ตีความเห็นว่าต้องมีใบอนุญาต ผมก็เป็นผู้คัดค้านผมเป็นเรียกร้องขอความเป็นธรรมจาก ผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับ ผมยื่นไปตอนประมาณปี62วันที่28กุมภาพันธ์2563 ทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีมติให้ขยาย คือยังไม่ให้ใช้ กฎกระทรวงของกรมปศุสัตว์ ประมาณนี้นะครับคือว่าขยายไปก่อน แต่ถ้าน้องจำได้ช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงที่โควิดแล้วลอกแรกเข้ามายังทำมาค้าขายต่อไปจนกระทั่งประมาณวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 เนี่ยกรมปศุสัตว์ก็กลับมาบังคับใช้กฎหมายอีก นะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย คุณไม่ได้บอกผมล่วงหน้าแล้วไม่ได้บอกผมเลย ผมก็จากการ เรียกได้ฟ้องแหลกนะฮะฟ้องทุกหน่วยงานประมาณนี้ก็เลยเกิดความ เขาเรียกอะไร กินเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า ไม่ถูกใจกันนะฮะหรือว่าทะเลาะกันโดยการที่แบบห่างกันออกมาเลยนะครับประมาณนี้
นี่ก็เลยเป็นที่มาของทำให้อีก 38 ตู้ของศิขัณทิน แล้วก็อีก 2 ตู้ของสมายท็อปเคมีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนี้ยังไงต่อคะ
ในนี้ผมยังคิดไม่ออก อันนี้ผมเรียนตรงๆนะผมยังคิดไม่ออกผมก็หน้าที่ของผมคือก็ต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องศาลต่อไปแล้วก็ ผมก็ต้องไป คือตอนนี้สมาธิในการค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เรียนตรงๆว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะเงินทุนเราก็หมดไปกับสินค้าที่ถูกทำลายไป นะครับ แล้วก็ ตลอดปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทำมาค้าขายอะไรเราก็รอ เรียกรอให้คดีมันมีทางออกหรือว่าเราจะทำมาค้าขายอะไรได้ประมาณนี้ครับแต่เราก็ มีการค้าขายเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพริกไปขายที่ลาวบ้างกระเพาะปลาไปขายที่ลาวบ้างอะไรที่เรายังอยากจะพอ ดำรงชีพอยู่ได้นะครับ
ในส่วนที่คุณบริบูรณ์บอกว่าช่วงปี 62 ก็ฟ้องด่าหลายหน่วยงานแหละที่มีการมาปรับเปลี่ยนกฎตรงนี้เนี่ย คดีแต่ละคดีเป็นยังไงบ้างแล้วอะคะ
คือ บางคดีก็ศาลท่านก็ ไม่รับฟ้องบางคดีศาลก็รับฟ้อง บางคดีก็ ก็ไม่รับฟ้องก็ผมก็ต้องมายื่นอุทธรณ์ประมาณนี้ครับผมแต่เราก็ต้องใช้สิทธิ์เพราะเราจะเราคงไม่อยู่เฉยๆเราต้องทำทุกอย่าง
ก็คือ
อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า เราได้ทำสิ่งที่มันถูกนะครับมันมีผมได้รับการเยาะเย้ยถากถางต่างๆนานานะครับว่า คุณอยู่ประเทศไทยคุณไม่มีทางชนะหน่วยงานรัฐหรอก นะคุณไปฟ้อง ยังไงคุณก็แพ้ แต่เราคงไม่ยอมแพ้เราก็ต้องทำ
นั่นก็หมายความว่าคดีที่เคยฟ้องกันไปตั้งแต่คราวปี 62 ไล่มาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่ศาลไม่รับฟ้องกับส่วนที่รับฟ้องก็ยังสู้กันอยู่ยังไม่ถึงที่สุด
ครับไม่รับฟ้องนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่ผมยังอุทธรณ์นะแต่ศาลท่านยังไม่รับอุทธรณ์เท่านั้นเองนะครับก็ยังอยู่เพราะอาจจะใช้เวลาอีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ส่วนมากของคดีที่ได้มีการยื่นฟ้องกันไปเนี่ย จะมาในเชิงไหนคะใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบหรือว่าอย่างไรคะ
โอ้มีหลายมีทั้งการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ การละเลยล่าช้า นะครับ มีข้อเท็จจริงอยู่ตรงนั้นนะครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางคุณบริบูรณ์ยืนยันว่าการประกอบธุรกิจนำเข้าซากสุกรแล้วก็มันหมูที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำโดยถูกกฎหมาย
ครับ
มาจนถึงวันนี้หมูที่ถูกทำลายกันไปแล้วเนี่ยหากตีมูลค่าทั้งของสองบริษัทเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
มันผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเรียกค่าเสียหายไปที่กรมที่ศาลปกครองกลางเนี่ยในจำนวน38ตู้เนี่ย246ล้านบาท นะครับ แต่จริงๆตอนนี้เรายังไม่รู้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงเพราะ หลังจากที่ทำลายตู้ไปปุ๊บเนี่ยทำลายสินค้าไปเนี่ยทางสายการเรือก็จะเริ่มเก็บค่าเสียหายหมายถึงค่าไฟที่เรายังไม่จ่ายเขา ค่าเช่าตู้ที่เรายังมีภาระค้างเขาอยู่ นะครับก็จะมาเริ่มทยอยเก็บซึ่งตอนนี้เราก็พยายามที่จะรวบรวมเก็บเพื่อจะไปนำเสนอศาลนะครับ
ค่าเช่าตู้เนี่ยคิดกันอัตราเท่าไหร่อะคะ
ถ้าเข้าเช่าตู้ถ้าผมมันจะเป็นอัตราก้าวหน้านะครับคือหมายถึงว่าเขาต้องการใช้ตู้เย็นใช่ไหม ตู้เย็นมันมีจำกัด วันแรกเขาอาจจะคิด 3,000 ต่อไปวันที่7อาจจะคิด 5,000 นะครับแล้วก็ต่อไปเกิน30วันไปแล้วอาจจะคิดวันละ 10,000 นะครับเพราะเขาต้องการบีบเขาต้องการเราตู้เนี่ย return กลับไปใช้งานนะไม่ต้องการมาแช่อย่างนี้ ทีนี้แต่ละสายการเรือ คิดไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันแต่ว่าผมยืนยันได้ว่าตกวันหนึ่งต้องมี1ตู้ต้องมี 10,000 บาทขึ้น41ตู้ก็ต้องเป็น 410,000 บาทขึ้นไป
ต่อวัน
ต่อวัน
กินระยะเวลาเท่าไหร่นะคะตั้งแต่ถูก
โอ้ก็ตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วปีกว่าแล้วนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีการรวบรวมมูลค่าความเสียหายประกอบไปในสำนวนคดีในการยื่นฟ้องตามหลังไปอีกครั้งหนึ่ง
เรายื่นไปแล้วตั้งแต่ตอนครั้งแรกในส่วนของศิขัณทิน แต่ของสมัยท็อปก็เรารวบรวมหลักฐานแล้วก็จะยื่นฟ้องสัปดาห์หน้านะครับ
เดี๋ยวจะต้องมีเข้าไปพบกับ DSI อะไรเพิ่มเติมอีกเมื่อไหร่อย่างไรไหมคะ
นะฮะได้ยินในข่าวว่าจะมีการเรียกเพิ่มแต่ผมยังไม่ทราบว่าผมยังไม่ได้รับหมายเรียกนะฮะ ครับผม
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ในวันนี้ขอบคุณคุณบริบูรณ์ที่ได้เล่าเรื่องตั้งแต่ต้นมาแล้วก็เข้าใจในส่วนของศิขัณทินที่อยู่ในกระบวนการในชั้นศาลก็อาจจะเปิดข้อมูลบางประการไม่ได้โอกาสหน้าอาจจะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณบริบูรณ์ใหม่หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ครับ
ถ้าทาง
ได้ครับยินดีครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณบริบูรณ์อย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ